สวัสดีครับ บารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป หลวงปู่ทวด 2497 ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ ถ้าผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ นี่ครับ 2497 ครับ พิมพ์ใหญ่ครับ ไหลจุดครับ นี่ครับเขาเรียกไหลจุดตรงนี้นะครับเขาเรียกไหลจุดครับ หูขีดนี่ครับ ตรงนี้เป็นหูขีดนะครับเขาเรียกไหลจุดหูขีดนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เป็นเนื้อว่านครับ 2497 ครับ พระ 2497 เป็นเวลาเกือบ 70 ปีแล้วครับ 68 ปีแล้วครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง พิจารณาไปด้วยกันครับ นี่ พิมพ์ใหญ่ครับไหลจุดหูขีดครับ สวยไหมครับ พระเนี่ย เป็นอาจารย์ทีมปลุกเสกนะครับ อาจารย์ทีมพระครูวิสัยเพอพลปลุกเสกครับ แต่วงการเขาบอกเขาไม่เล่นกันครับ แต่ท่านผู้ใดเห็นอยู่ในซองพลาสติกสีน้ำตาล แก่ๆดำๆนะครับ ข้างในมีกระดาษสานะครับ พิมพ์ประมาณ4 เซนกว้าง1 เซนครับพิมพ์เข้ามาหลวงปู่ทวดแต่พิมพ์ต่างๆท่านจะบอกไว้ในหนังสือนะครับ แต่ถ้าค่อยๆดูครับถึงจะเห็นครับ ถ้าดูเร็วๆคงไม่เห็นนะครับ ต้องค่อยๆพิจารณาครับ เป็นกระดาษหนังสือตัวหนังสือเป็นใช้พิมพ์ดีดนะครับ ไม่ใช่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ดูดีๆครับ พิจารณาด้วยกัน ผมให้ความกระจ่าง ที่ผมพบปะมาใน ที่ผมเล่นมาสะสมมา ใช้เวลาการสะสมมา หลายสิบปีครับ เห็นต้นฉบับครับ เกิดทันครับ เกิดทันครับ ผมเกิด 86 ครับ นี่ 97 ครับ ผมอายุแค่ 11 ปีนะครับ แต่ผมไม่ได้เก็บตอนนั้นนะครับ ผมมาเก็บตอนผมเป็นหนุ่มนะครับ ตอนอายุมากแล้วครับ เห็นในตลาดเป็นต้นฉบับนะครับ อันนี้เป็นพระต้นฉบับนะครับ ถ้าเขาบอกว่าไม่เล่น ถ้าท่านผู้ใดสนใจที่ฟังคำพูดของผมนี่ว่ามันใช่ ท่านเห็นเจอเก็บนะพระอยู่ในเกณฑ์หลักร้อย อยู่ในเกณฑ์หลักร้อยครับ เก็บเลยครับ มีกระดาษสาแล้วแผ่น ถุง ยางพลาสติกสมัยโบราณครับ ซีลแบบใช้ไฟซีลนะครับ ท่านดูดีๆครับ ถ้าดูใช่ ท่านเก็บเลยครับ ของแท้แน่นอนครับ ของแท้แน่นอน แต่เซียนเขาไม่เล่นกันนะครับ แต่เราเล่นนะครับ เราใช้พุทธคุณเราต้องเล่นครับ เล่นพระที่เขาไม่เล่นก็ดีครับจะได้ราคาถูกครับ ถ้าเขาเล่นแล้วมันจะแพงครับ เขาจะเล่นแต่พระที่เขาทำขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ และเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ผมก็นำเอาความจริงมาพูดกับท่านนะครับ เห็นเจอที่ไหนเก็บเลยครับ ไม่แพงครับพระรุ่นนี้ อยู่ในหลักร้อยครับ คุณดูมันมี ในถุงนั้นน่ะในกระดาษแผ่นนั้นเขาจะบอกพิมพ์อะไรมีพิมพ์อะไรอยู่เขาจะบอกในไว้ในพิมพ์นั้นเลยปี97 2497ครับ ท่านดูด้วย ชอบพิมพ์ไหนอะไรมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ธรรมดา พิมพ์กลางครับแล้วก็มีพวกกรรมการ ชะลูด พระรอดลอดต้อลอดหน้าใหญ่ หน้าเล็กเก็บได้ทั้งนั้นแหละครับพิมพ์ชะลูดครับเก็บได้ครับนี่พระ ผ่านการปลุกเสกโดยอาจารย์ทิมแน่นอนครับผมยืนยันครับ ยืนยันนะครับเพราะผมเล่นมานานพอสมควร ผมก็เกิดทันนะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นวัยรุ่นเท่านั้นเองครับ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับ ผมเคยพบกับเพื่อนที่เขาวิ่งสายใต้อยู่เขาก็แขวนมาอย่างนี้แหละครับ ตั้งแต่พ.ศ. ประมาณ10กว่าครับพ.ศ. 2510 กว่าครับตอนนั้นผมหนุ่มเต็มที่แล้วครับผมทำร้านซ่อมขายอะไหล่ครับ มีเซลล์อะไหล่เขาแขวนมาครับเนื้อนี้เลยครับแต่เขาใช้แล้วดำโดนเหงื่อเขาจะดำนะครับเป็นกากยายักษ์ครับ ดูดีๆครับมันมี ส่วนผสมนะครับท่านดูครับคราบลาเท็กซ์คราบขาวๆนี่ครับคราบน้ำว่านนะครับ ไม่ใช่คราบลาเทคนะครับ คล้ายๆลาเท็กซ์ครับนี่ครับดูความเก่าครับ ดูเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับแล้วท่านจะเข้าใจ ว่าสิ่งที่ผมพูดนี่มันใช่หรือไม่ ดูครับความเก่าครับ นี่ครับ ดูครับ ท่านเจอเก็บเลยนะครับ ใช้พุทธคุณมีพุทธคุณแน่นอนครับราคาไม่แพงครับ เขาไม่เล่นเราเล่นกันครับ ก็ผมให้ตามความคิดที่ผมเห็นพบปะมาในชีวิตผมเนี่ยผมก็เล่าความจริงแต่ท่านจะเชื่อหรือไม่อยู่ที่ท่านครับ อยู่ที่ทุกท่านครับ ดูไว้ด้วยกันครับมาดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ รอยกดลงแม่พิมพ์นะครับ มีตะเข็บนะครับ นี่ครับรอยกดลงแม่พิมพ์ครับมีตะเข็บครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เช่นกันครับ พระนี่มีตะเข็บนะครับ กดลงแม่พิมพ์ให้มันชัดครับ ข้างหลังจะมีลายนิ้วมือบ้างครับ ดูครับตะเข็บครับนี่เลยครับด้านล่างครับ พอกดลงแม่พิมพ์แล้วมันหมาดๆเนี่ยก็เสียบไม้คว่ำลงเอาขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ นี่ครับอย่างนี้ครับเอาขึ้นนะครับยกขึ้นค่อยๆประคองขึ้นครับเพราะพระเนื้อเหลว ถ้าไม่ค่อยๆพิจารณามันจะติดไปในแม่พิมพ์นะครับ พิจารณาด้วยกันครับว่าสิ่งที่ผมพูดนี้ใช่หรือไม่ ตัวนี้ครับ ตะเข็บตรงนี้ก็ต้องมีนะครับ เข็บด้านล่างนะครับดูที่ข้อความเก่ามีไหมครับ คราบว่านผสมครับนี่ครับรูนี่ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเป็นไม้เสียบแล้วเอาขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ ต้องตรงตะเข็บพอดีนะครับ เขาเสียบคว่ำลงอย่างนี้ครับ แล้วก็เสียบลงในแม่พิมพ์พอดีครับเราเอาขึ้นครับ พิจารณาไปด้วยกันครับทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ และพิจารณาไปด้วยกันว่าสิ่งที่ผมพูดนี่มันใช่หรือไม่ถ้าใช่ก็นำ ไปเก็บไปเช่าเลยครับถ้าเจอในแผงจรต่างๆเนี่ยมันยังมีอยู่ครับหลงอยู่ครับ สร้างหก ถ้าปากความจริงเนี่ยท่านอาจารย์ทิมท่านจะสร้างตามพระธรรมขันธ์พระไตรปิฎกครับ 84,000 องค์ แต่มันไม่ทันครับทำได้ 66,000 ครับ แล้วถึงเวลาที่จะปลุกเสกแล้วก็ต้องถึงจุดหยุดยุติการสร้างไม่ครบครับได้ 66,000 ครับ มีประมาณ 66,000 องค์ครับ มันเยอะครับ ราคาจึงไม่แพงครับ เขาไม่เล่นเพราะมันไม่เยอะครับไม่ได้ตีกรอบไว้ได้ครับ ต้องตีกรอบให้แคบแคบ แล้วปั่นราคานะครับ ปั่นราคาขึ้นแล้วก็เอาสิ่งที่เขาทำขึ้นออกมาขายกันครับแล้วปั่นราคากันครับ พระนี่มีพุทธคุณแน่นอนครับ ท่านเก็บเลยครับ นี่ครับ ลายนิ้วมือยังพอเห็นอยู่นะครับ ลายนิ้วมือที่กดลงครับ ต้องมีแร่ดำนะครับ ทุกองค์ที่ผมเจอพบเจอมานี่มีแร่ดำนะครับ เขามีแร่ดำนะครับท่านต้องดูดีๆครับพิจารณาครับเนี่ยครับ พวกน้ำมันมันพวกส่วนผสมต่างๆครับเขาอยู่ในเนื้อครับ นี่ครับ มีเม็ดแร่นะครับต้องมีเม็ดแร่นะเราเล่นต้องมีเม็ดแร่ครับไม่มีเม็ดแร่ก็ปล่อยให้เขาเล่นกันไป เราเล่นมีเม็ดแร่ครับที่ผมพบเจอมาเป็นร้อยๆองค์นะครับ ผมเก็บไว้เป็นร้อยนะครับ ไม่ได้คุยครับ ผมเจอองค์ละ500องค์ละพันผมก็เจอเก็บแล้วครับ ผมเก็บจนผมอิ่มตัวแล้ว ก็ไม่รู้ผมจะนำไปจำหน่ายจ่ายแจกให้ใครก็แนะนำ เพื่อนๆที่ เชื่อในคำพูดผมหรือไม่ถ้าเชื่อก็เก็บครับมีพุทธคุณแน่นอนครับ ผ่านการปลุกเสกโดยอาจารย์ทิมอย่างแน่นอน หรือครับนี่นะครับเนื้อนี่ถ้าใช้ไปโดนเหงื่อมากๆจะดำนะครับ กดพิจารณาดีๆครับ คราบขาวๆนี่เป็นคราบคล้ายๆเป็นน้ำว่านครับที่มันผุดขึ้นมาในเนื้อนะครับ ตอนที่พระมันยังมันหมาดอยู่เนี่ย เขาเกิดปฏิกิริยาครับความแห้งเขาก็ผุดขึ้นมาครับ เขี่ยวออกก็เขี่ยลำบากนะครับต้องค่อยๆเขี่ยวออกนะครับแต่อย่าไปเขี่ยเลยครับเป็นเดิมๆครับองค์ก็ขาวพูนเลยครับ ขาวนวลทั้งองค์เลยครับ ดูไปด้วยกันและทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ บัวนี่ก็ต้องชัดนะครับ ดูครับ ดูความชัด หลวงปู่ทวดเนี่ยตาจะลึกนะครับ โหนกนี่จะสวยครับบานครับ สวยครับ พระนี่มีพุทธคุณแน่นอน ผมพูดได้ว่า ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่ครับ ต้องผ่านการปลุกเสกโดยอาจารย์ทิมแน่นอนครับรุ่นนี้ครับ ไม่แพงเลยครับเก็บได้เลยนะครับ เจอที่ไหนในตลาด หรือตาม แผงผ้าต่างๆที่อยู่ในถุงพลาสติกสีดำนะครับมีกระดาษสานะครับ พิมพ์ประมาณกว้างยาวประมาณ4 เซนกว้าง1 เซนพิมพ์พระหลวงปู่ทวดรุ่นนั้นรุ่นนี้ท่านจะบอกเอาไว้อยู่ในหนังสือนะครับเป็นตัวพิมพ์ดีดนะครับ ไม่ใช่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับดูดีๆครับ เดี๋ยวเกิดมีเขาทำกันในคอมพิวเตอร์ออกมาแล้วจะยุ่งนะครับ ดูไปด้วยกันพิจารณาครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันใช่หรือไม่ถ้าใช่ท่านก็ไปเก็บครับ แล้วมาสะสมไว้ครับมีพุทธคุณแน่นอนครับผมยืนยันครับ ถ้าพิจารณาดีๆนะครับ เพราะราคาไม่แพง เป็นพระที่เขาไม่เล่นครับ พวกเราก็เล่นครับมีพุทธคุณครับถ้าเราจะใช้พุทธคุณต้อง เจอต้องซื้อครับต้องเช่าครับ ไปบูชาไว้เลยครับ ผมขอยืนยันนะครับว่าอาจารย์ทิมได้ปลุกเสกแน่นอนครับ มีผู้ทรงเกียรติผู้หนึ่ง คุณพ่อเขาเก็บเอาไว้ตั้งหลายสิบปีเขาก็เป็นหนุ่มแล้วอายุ50 กว่าแล้ว เขานำมา2 องค์ครับเขาบอกพระ เขาบอกเรียกผมว่าอาจารย์ดูให้หน่อยครับ ผมก็ไม่ได้เป็นอาจารย์นะครับ ผมก็ดูตามสภาพที่ผมสะสมมาแล้วผมก็บอกเขาว่าไม่ต้องดูครับแท้ ดูถุงก็แท้แล้วครับ เขาบอกว่ามีคนในตลาดเขา บอกว่าพระนี้ไม่แท้ ผมก็พูดว่า ถ้าคุณพ่อคุณเก็บแล้วคุณจะเชื่อคนในตลาดหรือเชื่อคุณพ่อคุณ เขาบอกเขาว่าอย่างนั้นเขาดูให้ผมหน่อย2 องค์ครับถ้าแท้ผมจะแบ่งให้อาจารย์องค์หนึ่งครับ ผมก็ไม่ได้เป็นอาจารย์นะครับ ผมก็ดู แกะดูครับมีกระดาษสาเหมือนกันครับเดินเหมือนกันครับเป็นกรรมการครับ2 องค์ เขาก็ลูกผู้ชายนะครับ เขาเป็นคนมีอายุแล้วลูกผู้ชายเขาก็มอบให้ผมองค์หนึ่งครับ มีพรรคพวกมาเห็นเข้าสวยครับ ขอแบ่งปันผม เขาให้ผม50,000นะครับ ได้มาฟรีๆนะครับ ผมเล่าให้ท่านฟังเนี่ย ท่านอย่าได้เชื่อนะครับ แล้วจงใช้สติและปัญญาในการพิจารณาว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย มันจะพอเชื่อได้หรือไม่ ให้พิจารณาด้วยครับ ครับ แล้วเขาเอาองค์ที่เขาได้จากที่แบ่งปันกันคนละองค์แล้วเขาก็ไปเลี่ยมทองเลยครับร้านทองครับไปร้านทองเลี่ยมมาเลยครับมาให้ผมดูครับสวยครับเป็นเพียงกรรมการครับ ผู้ทรงเกียรตินั่นก็ เขา อยู่ทางภาคใต้นะครับ เขาอยู่ตรงท่าภาคใต้ครับ เขาก็คุยกับผมดีนะครับเขาก็นับถือผมอยู่ครับเขาเรียกผมอาจารย์ครับ พิจารณาด้วยกันครับผมไม่ได้เป็นอาจารย์ใครนะครับผมก็แนะนำตามความรู้ของผมที่มีอยู่สะสมอยู่ มาเกินกว่า50 ปี ให้ท่านผู้ฟังและผู้ชมได้ฟังได้ชมครับ ดูครับสวยไหมครับพิมพ์ใหญ่ไหลจุดหูขีดนะครับ ถ้าโดนเหงื่อแล้วดำเมี่ยมเลยครับ สวยไหมครับถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ ถ้าเจอที่ไหนกรุณา เก็บเลยครับที่อยู่ในถุงที่ผมบอกไปเบื้องต้นนั้น สวัสดีครับ